สวัสดีครับ Tanakit Airsoft ครับผม วันนี้ผมมาแปลกผมจะมารีวิวปืนเพื่อน ปืนเพื่อนตัวนี้เป็นปืนที่เพื่อนผมชื่อจ๊อบมันขึ้นเองทั้งกระบอกตอนที่พวกผมอยู่ม.5 กัน หาอะไหล่แทบจะทุกชิ้นมาประกอบ ขึ้นเป็นกระบอกนี้ จริง ๆ ปิดโปรเจกต์ไปตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วแล้วมันไม่ได้ทำต่อเพราะช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบโอเคงานเยอะการบ้านเยอะอะไรงี้ต้องผมปิดเทอมละผมก็มีที่เรียนละมันก็ได้ที่เรียนแล้วเหมือนกัน ก็เลยมานั่งทำกันจนเสร็จ ผลลัพธ์ที่ออกมา หลังจากที่มันอยู่มาประมาณปีกับ2ปีได้ ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นประมาณนี้ครับผม ใช่ครับ ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรดี เอาเป็นว่ามันคือกลหนักสักกระบอกหนึ่งที่ขึ้นจาก M4 เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับว่าตัวนี้ประกอบด้วยอะไรไปบ้าง โอเค เริ่มจากอย่างแรกนะครับ magazine เป็นพระเอกหลักของงานนี้เลย ถ้าไม่ได้ magazine ตัวนี้มันก็คงไม่ทำบิวนี้ขึ้นมา magazine ตัวนี้ไปจับมาจากตลาดนัดมือสองร้านรุ่นพี่ที่รู้จักกัน ตัวนี้ถ้าเดาไม่ผิดจะเป็น magazine ของ M249 เป็นโพลิเมอร์จุ 900 นัดนะครับผม ใส่เข้ากับ M4 ได้แทบจะทุกกระบอก อันตัวนี้อาจจะต้องโมเรือน hop แล้วก็ตัวปลดแม็กนิดหน่อยมันถึงจะใส่ได้ เพราะว่าbody E&C มันจะค่อนข้างเลือกแม็กในบางรุ่น เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู อันนี้เป็นโลเวสกี้ของผมนะครับผม ตัวนี้จากที่ผมได้กล่าวไปในคลิปที่แล้วว่ามันค่อนข้างเลือกแม็กไอ้ magazine ปั่นตัวนี้จะสามารถใส่ได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม ขึ้นทุกเม็ด ก็ผมคิดว่าดีนะครับ ไม่เลือกแม็กด้วย ใส่ได้กับทุกกระบอก อยากเอาไปใส่ปืนหน้าสั้นสัก4นิ้วก็ได้ ก็แบกน้ำหนักไหวก็เอาได้เลยครับประมาณนี้ครับ ถ้าถามว่าไอ้ magazine ตัวนี้เสียบเข้ากับปืนกระบอกนี้เป็นยังไง ผลลัพธ์มันก็จะออกประมาณนี้นะ ตบมันเข้าไปแรงๆทีหนึ่งประมาณนี้ครับ มันก็จะดูใหญ่ๆ เบิ่มๆตามที่โอเคครับ หลังจากที่ลองทดสอบเสียบแม็กให้ทุกคนดูแล้ว ก็ผ่านไป กลับมาที่ตัวปืนนะครับตัวปืนตัวนี้อย่างที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นว่ามันเป็นปืนขึ้นจากอะไหล่นะครับผมคือเอาง่ายๆคือมันหาอะไหล่มือสองแล้วก็ซื้ออะไหล่มือหนึ่งบางชิ้นมาแล้วก็มาประกอบรวมกันเป็นกระบอกเดียว เราเริ่มจากภายนอกก่อนดีกว่า body ไอ้จ็อบมันใช้เป็น body E&C เป็น E&C 839 น่าจะเป็น body ใส่กลายถ้าผมจำรหัสไม่ผิด เป็น body โลหะนะครับผมจากที่ผมเคยทำรีวิว 826 ไปเมื่อประมาณชาติที่แล้ว ได้คำตอบว่า E&C เนี่ยจะค่อนข้างมีปัญหาเรื่องการเลือกแม็กไม่รู้เป็นที่ตัวปลดแม็กหรือเปล่า บางกระบอกเปลี่ยนปลดแม็กก็หาย บางกระบอกต้องเปลี่ยน hop ด้วย อันนี้ก็แล้วแต่คน ตัวนี้ body ก็อย่างที่ผมบอกไป มันเอาสีโปสเตอร์มาลงเป็น marking ให้มันดูเป็นขาวๆ แล้วก็แดงๆนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่มีอะไรนะครับ เป็น body ไอตัวเนี้ยจะเป็น body ใส่กลายเหลี่ยมนะครับผม มีตัวปั๊มโบหลอกมาให้ ก็อย่างว่าครับ ซื้อ body ระเบิดมาจาก E&C 839 ประมาณนี้ครับ ชุดพันท้ายตัวนี้เพื่อนผมมาใส่เป็นหูช้างทั่วไปของ E&C เลย แล้วก็ใส่แกนเบาของ Kublai ท้าย Victor งานน่าจะของ GNP หรือ E&C เนี่ยแหละ ตอนแรกมาใส่เป็นท้ายเบา แต่พอมันเปลี่ยนบิวมันก็เลยกลับมาใส่ท้ายหนัก ครับผมต่อไปคันรั้งก็จะเป็นคันรั้งสองฝั่งของ BIGRRR คิดว่าน่าจะของ BIGRRR นะครับ ต่อไป grip มอเตอร์ก็ใช้เป็น grip ทรง Magpul แล้วก็ใส่ grip ใส่มอเตอร์ข้างในเป็นมอเตอร์ high torque ของ BIGRRR เดี๋ยวผมปะลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกัน ไกมันใส่เป็นไกตรงนะครับ โมใส่บอร์ด ต่อไป body ก็ไม่น่ามีอะไรละปลดตัวปลดแม็กก็เป็นของ BIGRRR นอกนั้นเดิมทั้งหมดนะครับ ต่อไปชุดหน้า ชุดหน้าตัวนี้จะเป็นชุดหน้า Daniel Defense ขนาด 9 นิ้วนะครับ ใส่เข้ากับท่อนอก 14 นิ้ว แล้วก็เก็บเสียงเพิ่มอีก 5 นิ้วเพื่อความยาวแล้วดูแบบทำให้มันดูน่าเกรงขาม พร้อมกับใช้เทปลายพรางที่มันขโมยมาจากในสักกองอะไหล่ของผมเนี่ยมาพันไว้แล้วผมก็เอา cable tie มารัดไว้เพราะว่าผมมันพวก OCD สรุปก็คือชุดหน้าแล้วทั้งชุดหน้าเนี่ยยาวประมาณ 19 นิ้วได้ ถ้าใส่เก็บเสียง แต่ถ้าไม่ใส่เก็บเสียงจะอยู่ที่ประมาณ 14 นิ้วครับผม ต่อไป accessory ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็น M-Lock มันก็ใส่ราง M-Lock ที่มันขโมยผมไปเหมือนกันมันจะ set up ไว้ก็เอาไว้ใส่ขาทรายที่เป็นขาทรายแบบปลดไวของ อันนี้ผมไม่มั่นใจงานนะครับ แต่มันเป็นอลูมิเนียม ตอนนั้นสั่งมาจากร้านบีบีกันโซนตั้งแต่ม.4 ละจนตอนนี้เรียนจบละก็หลังจากที่มันวางกองอยู่ในชั้นวางผมมาตั้งนาน มีประโยชน์ให้มันสักที แล้วก็ใส่เป็น grip Magpul RVG นะครับผม ภายนอกก็จะประมาณนี้ scope ที่มันใช้ก็จะเป็น Wing Optic 1-4 คูณ20ซูม 1-4 เท่า หน้า 20 มิลของ Vector นะครับผมเป็น scope ยิงไว แล้วก็ใส่ขาเดิม แล้วก็ยก dot เอา เพราะว่ามันยังไม่ได้ซื้อขาสูง ยังหาซื้อไม่ได้ โอเค ตัวนี้ภายนอกก็ไม่ค่อยมีอะไรละ ต่อไปภายในครับ นี่ ตัวนี้หมกมานะครับ ต่อไปครับเป็นเซตภายใน ตัวเนี้ยเป็นปืนทำหมก เป็นปืนหมกมาครับ ไม่เน้นซิ่ง แต่ว่าภายในนิวหูยโคตรจี๊ดจ๊าดนะครับผม เริ่มจากแยกบนล่างออกมาก่อนขั้นแรก ชุดเกียร์ เอาไปวางไว้ข้างๆก่อน เริ่มจากชุดท่อก่อนละกัน ชุดท่อตัวนี้เพื่อนผมมันใส่เป็น เรือนโปรแล้วก็ชุด ท่อเป็นของ BP Airsoft 6.03 ยาว 363 นะครับผมจากที่ลองใช้ดู ลองยิงดูก็กลุ่มกระสุนดีอยู่ ข้างในอาจจะมีรอยหน่อยแต่ยิงไปยิงมาเดี๋ยวมันก็หายเอง น่าจะเป็นคราบหรืออะไรสักอย่างที่ใช้ลอนสันเช็ดไม่ออก แต่ลองยิงดูก็แม่นก็ถือว่ารับได้ ต่อไปตัวเรือน hop นะครับ เรือน hop ตัวนี้จะเป็นเรือน Pro Prometheus Neo นะครับผมตัวรุ่นประหยัด ตัวนี้ตอนแรกได้มาก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีไส้อะไรมาให้เลย แล้วพอผมมาอ่านดูแล้วโทรกลับไปหาที่ร้านร้านเขาบอกว่าอ๋อน้องเขาต้องใช้ไส้เอาไส้เดิมมาใส่ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมีแค่เรือนมันก็มีแค่เรือนจริง ๆ ก็เอาของสรุปผมไปเอาของ E&C มาใส่กัน แต่พูดถึงไอตัวกด hop แล้วก็เฟืองเนี่ยครับ ใส่ของ E&C มาเป็นไรไหมมันไม่เป็นไรครับ แล้วมันดีด้วยมันไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้น ตัวล็อกมันก็จะมีเป็นแบบแง่งช่วยแบบกันไม่ให้มันท่อมันคลอนนะครับผม ถ้าเป็นของเรือนโปรนะ แล้วก็ยาง hop ตัวนี้ใส่เป็นยางโปรม่วง ขากดก็ใช้เป็นขากดยางโปรวางรองอีกทีแล้วก็เอากดลงนะครับผม จริงๆมันจะใส่ head hop แหละ แต่มันขี้เกียจทำมันก็เลยเอาของโปรมาใส่ซะเลยมันจะได้เข้าชุดกัน แล้วเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถามว่าซีลลมดีไหมก็แน่นๆเลยครับตัวนี้ ถ้าสำหรับใครที่ต้องการจะทำจบ โดยที่ไม่ต้องการแบบซื้อเรือน hop แม็กก็เรือน hop Pro ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็นี่ครับขายของให้เขาหน่อย BP Airsoft 6.0 6.03 ยาว 363มิลลิเมตรของโคตรดี ต่อไปครับเป็นชุดเกียร์นะผม ชุดเกียร์ตัวนี้จ็อบมันเป็นคนขึ้นเองประกอบเองทุกอย่าง ไม่มีช่างคนไหนเคยแตะปืนมันเลย นอกจากตัวมันเองแล้วก็ผม ตัวนี้มันทำหมกมาในระดับหนึ่ง เสื้อเกียร์มันใช้เป็นเสื้อเกียร์ E&C Gen 2 ตัวที่แบบสามารถขันสปริงได้เปลี่ยนสปริงได้โดยที่ไม่ต้องเปิดเกียร์บล็อก ก็เบิกมาประมาณ 900 กว่าบาท ประมาณนี้ ส่วนภายในผมจะอิงตามวิวตอนนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าตัวเนี้ยมันอยู่มาประมาณเกือบ 2 ปีละ มันก็เปลี่ยนไปก็หลายอย่างอยู่ ตอนนี้setup ที่จบมีดังนี้นะครับผม หัวสูบ RUNSET กระบอกสูบ RUNSET หัวลูกสูบ RUNSET สปริงเบอร์100 Guarder ลูกสูบ 14 ฟันของ SHS เฟือง BR 13 1แผ่นปรับโหมด BR บอร์ด BR เรียงชิมใหม่ delayer ตัวหนึ่ง หลักๆจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็มอเตอร์ใช้เป็นมอเตอร์ high torque ของ Big R run กับสปริงเบอร์100ก็ได้ rate ที่ค่อนข้างจัดในระดับหนึ่ง ด้วยความที่ 13 1 ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่มันมีแบริ่งมาด้วย การยิงมันเสียงมันก็เลยจะดูลื่นไหลกว่าปกตินะครับผม แล้วก็ตัวนี้มันฝากมาหัว nozzle BR ไอหัว nozzle ตัวเนี้ยตอนแรกครั้งหนึ่งมันเคยใส่เป็นหัว nozzle อลูมิเนียม CNC แล้วมันรีดลมไม่ดีแล้วมันปาด มันก็เลยสั่งใหม่ ตอนที่มันทำชุดลมใหม่ตอนนั้นที่ผมลงทำกันตอนกีฬาสีนะครับผมขึ้นรูปให้ดู ตอนนั้นมันก็เลยสั่งอะไรมาเปลี่ยนชุดลมใหม่ทั้งหมดเลยเพราะช่วงนั้นมันว่าง มันก็เลยสั่งไอชุดลมของพี่รันเนี่ยมาเปลี่ยนนะครับผม ถามว่าเปลี่ยนแล้วเป็นไง ลมแน่นมากครับ เอามาซีลลมใหม่ จริง ๆ มันไม่ต้องทำอะไรเลย O-ring ทุกอย่างเป็นแบบทั้งหมดเนี่ยเป็นของ RUNSET หมดแล้ว มีแค่หัวกระบอกสูบเนี่ยที่มันเป็นของน่าจะของ SHS หรือ Military Action เนี่ยแหละ แต่เป็น CNC O-ring 2 ชั้น เมื่อวานมันมาทำซีลลมใหม่ ก็เอาเทปพันเกลียวเนี่ยพันพันพันแล้วก็จับซีลลมใหม่ก็ลมก็แน่นขึ้นดีขึ้น เราก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไม่ต้องทำเยอะสำหรับชุดของ RUNSET บอร์ด BR ตัวนี้เท่าที่ใช้มาจะมีปัญหาหลังจากที่มันอยู่มาประมาณปีกว่าๆที่แบบถอดมา service บ้างอะไรบ้าง มันจะมีอาการเอ๋อที่แบบเวลาแบบยิงอยู่สมมติ ปิ้ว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 อยู่ดีๆมันก็ตัดไปเลย ถามว่าตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร รวมถึงไอ้ปัญหาลูกแบบขึ้นไม่ครบทุกนัดด้วย เมื่อก่อนมันกำลังสงสัยว่าเป็นที่แม็กหรือเป็นที่อะไร แต่พอเปลี่ยนแม็กมันก็เป็นสรุปหลังจากที่ไล่ไล่ไปไล่มา ไปจบที่ว่ามันต้องกลับไปใช้ปลดแม็กอันเดิมลูกขึ้นทุกนัด แล้วก็ลมแน่นทุกนัด ชุดลมจะค่อนข้างเสถียรตามสไตล์ RUNSET อยู่แล้ว ซึ่งเซตเนี้ยใส่ชุดนี้เลย ความแรงที่ทำได้รีดได้อยู่ประมาณ 390 ครับ บวกลบนิดหน่อย หลักๆจะเป็นประมาณนั้นที่ทำมาครับผม ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากไออาการบอร์ดถ้าบางคนมีปัญหากับมันหรือแบบเราไม่เคยแบบถอดมาทำความสะอาดเลย ผมแนะนำใช้ไอ้ตัวนี้ เป็น Contact Cleaner จะใช้เป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ถอดเปิดเกียร์ออกมาแล้วก็เอา Contact Cleaner สเปรย์ไป มันจะช่วยสลายคราบน้ำมัน แล้วก็จะช่วยล้างแบบหน้าสัมผัสไปในตัวด้วย มันก็ช่วยได้ครับผม เพราะว่าหลังจากตอนนี้หลังจากที่ถอดมาล้างไปมันก็หายนะครับผม แต่อันนี้แล้วแต่คนนะครับ อันนี้ โอเคครับ หลักๆ บิวตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม ตอนนี้ setup นี้ใช้เล่นในสนามนอกอาคาร พวกสนาม outdoor นะครับผม ถ้าเป็น indoor อาจจะต้องใส่สปริงตัดลงไปเพื่อให้ความแรงมันไม่เกิน 350 ตามที่สนามส่วนมากที่เป็นสนามในตึกเขากำหนดนะครับผม น้ำหนักตัวนี้ก็ถ้าถามว่าหนักไหมก็หลังจากที่ใส่ขาทรายแล้วก็ใส่ accessory อะไรเพิ่มเข้าไป บอกเลยเลยว่าหนักในระดับหนึ่งครับ ถ้าเอาไปวิ่งรูดก็แนะนำว่าไม่ต้องใส่เก็บเสียง ไม่ต้องใส่อะไรเลย ชุดรางหน้าผิวท่อเพียวๆปืน red dot เล็กๆตัวหนึ่งจบ เราจะเป็นประมาณนั้นนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้จะใส่อะไรต่อแล้ว เพราะว่าด้วยความที่ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ปืนผม ผมแค่เอามาทำรีวิวให้กับมันเฉยๆ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบ rate ให้ทุกคนดูนะครับว่า rate มันจัดขนาดไหน โอเคครับ ก็เป็นแบตเตอรี่ 1,200 แอมป์ 3 เซลล์ rate ที่ได้จะประมาณนี้ครับ อันนี้ semi ก่อน แบตผมก็อ่อนในระดับหนึ่งเหมือนกัน อันนี้ auto Feeling ไกหลังจากที่มันเซ็ตทำไกสั้นมา feeling ไกมันจะค่อนข้างไวนะครับผม แล้วก็ระยะไกมันจะค่อนข้างสั้น เป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับ 13.1 แล้วก็มอเตอร์ BIGRRR อันนี้ผมคิดว่า rate น่าจะได้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้แบตผมน่าจะอ่อน โอเคครับ สุดท้ายละ ไอตัวนี้จริงๆเป้าหมายของ job ทีแรกก็คือต้องการจะขึ้นปืนที่ดีที่สุด โดยที่ใช้เงินให้น้อยที่สุด ก็เลยจบที่วิธีการขึ้นปืนเอง ขึ้นปืนเองเนี่ยมันจะถูกกว่าก็คืออะไหล่หลายๆชิ้นเราสามารถหาได้ถูกกว่า แล้วก็หักลบบวกลบคูณหารกันไป ราคาที่ใช้มันจะถูกกว่าการซื้อปืนใหม่แบบมือหนึ่งเลยนะ แล้วก็เอามาอัปเกรดต่อ ตัวเนี้ยราคามันจะประหยัดกว่าในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกจริงๆมันก็พอๆกันแหละ แต่ว่าอะไรที่เราได้มาเนี่ยแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะตรงตามสเปคที่เราต้องการเป๊ะๆเลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินเพื่อที่จะแบบหามาเปลี่ยนเพิ่ม ก็จบในรวดเดียว จากที่บอกไว้คือไอ้ตัวเนี้ยเป็นปืนขึ้น จะไม่มีขายตามท้องตลาดต้องขึ้นเอง การประกอบปืนเนี่ยจริงๆมันไม่ยากครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติใครต้องการจะใช้ตัวเนี้ยเป็นแนวทางก็เดี๋ยวผม list ไว้ให้สำหรับคนที่สงสัยว่าการประกอบปืนกระบอกเราเนี่ยมันใช้อะไรบ้างเดี๋ยวผมจะ list ลงไว้ใต้ description เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากเข้าไปอ่านหรืออยากยึดติดเป็นแนวทางก็ได้ครับลองไปอ่านดูใน description ได้เลย ส่วนวิธีการประกอบอันนี้โอ้โห ผมขออนุญาตไม่ทำนะครับ ลองไปหายูทูบเบอร์ท่านอื่น ที่เขาสอนพวกลงชุดไฟกับการเรียง shim มันเนี่ย ให้พวกเขาสอนน่าจะดีกว่า ลองไปหาพี่ยนต์น่าจะง่ายกว่าโอเคส่วนตัวนี้บิวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมันไม่ใช่ปืนผม ก็จะประมาณนี้ครับสเปคที่คร่าวๆก็จะได้กล่าวไป เมื่อกี้แล้วว่าสเปคเป็นยังไง ส่วนตัวนี้ก็ไม่มีอะไรละ ขอบคุณที่รับชมครับผม เอามาแชร์เล่าสู่กันฟังเฉยๆขอบคุณครับ